เรื่องนี้ไปดูเรื่องของคนรักเดียว เสียวเลย
ผมธนวัฒน์เจนจบครับเจ้าที่สนับสนุนหนึ่งกองศูนย์กีฬารุ่นกองการกีฬาครับเพื่อนเก่านะครับ ชื่อชัยชนะจะไปขอแฟนเขา
คุณพ่อกำลังพาลูกชายมาขอลูกสาวบ้านนี้อยู่ครับ
ไอ้หนูเขาจะยอมเหรอวะ ข้าเนี่ยยังไม่รู้จักมักจีกับเขาเนี่ยแต่เขาจะยอมยกลูกสาวให้เองเหรอวะ
พ่อไม่ต้องห่วงเขาเอารักผมมาก
อ๋อเขารักกันอยู่ไม่น่ามีปัญหาครับ
เขาบอกว่าชีวิตเนี้ยขาดผมไม่ได้
ใครว่าขาดเองไม่ได้ใครว่าขาดเองไม่ได้
ฮะก็ลูกสาวพ่อไงครับ
เอ็งอย่ามาพูดนะข้าถามเขาเรียบร้อยแล้วไอ้ชัยชนะลูกข้าไม่รู้จักคนชื่อไอ้ชัยชนะไปเลยไอ้พวกหลอกลวง
อ้าวเฮ้ยนายชัยชนะนี่แกมาหลอกเขาหรือวะเนี่ย
เดี๋ยวเขารักผม
ไปเลยไอ้พวกต้มตุ๋นไอ้พวกหน้าด้านออกจากบ้านไปเลย
เฮ้ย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 เอาตายตายตาย เละ โอ้โหเละเลย ชัยชนะกับพ่อกระจายไปเรียบร้อยแล้วครับ
พ่อ พ่อมันไปแล้วใช่ไหมอะ
มันไปแล้วลูก
ไอ้พวกหลอกลวงไอ้ชัยชนะเนี่ยหนูไม่เคยรู้จักมักจี้มันก่อนเลยอะพ่อ
ไม่รู้จักเลยลูก
ไม่รู้จักพ่อหนูรักพี่วินแฟนหนูคนเดียวเขาว่าดีเขาว่าโอเค แล้วพอเขามาขอพ่อเคยให้เนาะ
จ้าลูกจ้าจ้า
อ๋อเขามีแฟนแล้วรักกันมากซะด้วยชื่อพี่วินไอ้ชัยชนะเนี่ยมันไม่รู้จักเลยครับ
หนูรักพี่วินคนเดียววันนี้นะมีผู้ชายชื่อชัยชนะมาขอหนูหนูไม่เอามันเพราะหนูรักพี่วินคนเดียว
<laughs> คนเดียวกับชัยชนะว้ายไอ้ชัยชนะกับพี่วินเนี่ยคนเดียวกันโอ้ยแม่คุณแม่นกหงหยกแม่ฮัมมิ่งเบิร์ดคบกันยังไงไม่รู้ชื่อจริงเขาเนี่ย
หนูนะให้พ่อไล่มันเหมือนหมูเหมือนหมาเลยให้พ่อตีซะเละเลยไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่หัวงอกหัวดำโดนตีซะเละเลยนี่ไอเดียหนู
ให้ใครตีนะ
ให้พ่อตีแต่ไอเดียหนูหนูสั่งเลยตีให้หนักตีให้แรงตีให้เละหัวงอกหัวดำไม่ต้องสนเลย
โอ้ยแล้วหนูรู้ไหมว่าชื่อจริงพี่ชื่ออะไร
อะไรอ่ะจ้าพี่วินจ๋า
ชัยชนะชัยชนะ
ฮ่าฮ่าชัยชนะ
เออโถ
จัดจัดซะเลยชนะขาดเลยพี่แหมคนสมัยนี้รู้จักแต่ชื่อเล่นก็รักกันปานตายขนาดนี้แล้วเอามันให้ตายเลยพี่ชัยชนะเฮ้ยพี่วินโอ้โอ้
ยังไม่ได้ตอบที่กูไม่พูดถึงเงินก็เพราะว่ากูน่ะไม่บอกถ้ามึงไม่คิดจะทำตัวกูขอร้องมึงอย่ามาทอกพอจะทำจะทำไม่
วินเนี่ยเขาให้พ่อเขาไปขอพ่อเขามาขอให้ชัยชนะฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ได้รู้ชื่อจริงว่าแฟนเองชื่อชัยชนะก็เลยเดี๋ยวไม่ไม่เอากับคนชื่อชัยชนะก็หนูเรียกแต่พี่วินพี่วินหนูไม่รู้เลยว่าชื่อชัยชนะคนเดียวกัน
น้องสาวคงต้องไปขอพี่เขาเองแล้วล่ะ ขอโทษนะ
ขอขอบคุณคุณธนวัฒน์เจนจบเจ้าหน้าที่สนับสนุนหนึ่งศูนย์กีฬาอ่อนนุชกองการกีฬากรุงเทพมหานครเจ้าของเรื่องคนเดียวกัน